میاد مثلا زیر لا پتو بگیره و تو بخوابه؟
มีเพียงแก่ใจ ที่เน่า
چه؟
این باد بخوابه.
نه آره میام میخوابونه، نمی‌خوابه که بلند می‌شه می‌ره.
ๆตามตื่น
ولی میبرمش زیر پتو دیگه هیچ جایی نمی‌تونه بره.
یا زیر پتو.
یا زیر پتو خره، یا زیر پتو.
یه زیر پتو خب چیه؟
اه،
ยังไม่ขึ้น วู้ฮู้ <laughs>
همیشه دوست داره نون بربری بخوره. خب
چی؟
با پنیر نون بربری می‌خرم.
خب
امروز هم کم نون لواش شده بود، نون بربری هم یارو نداشت. بهش گفتم بیا ما این نون لواشو. این چی چیه؟ <laughs> نون
چی؟
มาแล้วมาแล้ว
آه
ساده.
پنیر مگه نخورده تا حالا؟
สวัสดีค่ะมาขึ้น
نه نون نون بربری دوست داره.
آها گفت بربری آه.
มาขึ้นไลฟ์รอบที่สองนะคะ ดูว่าสัญญาณ
ครับผ มครับผ
เม้นบอกเม้นบอกหน่อยว่าสัญญาณ
ม
สัญญาณดีหรือยังนะคะทุกคน
الله الله الله.
สวัสดีอีกรอบค่ะ thank you thank you เอฟ ซี เพิ่งจะเข้ามาบอกเขาไปอยู่วัดแล้ว อากาศดีเหรอโลกวันนี้
สาธุอากาศสาธุ
เออสาธุ สวัสดีสามสิบสี่คนค่ะ ใครเข้ามาก็ฝากเคาะใจให้หน่อยนะคะ
โอ้ก็ว่าคนสามสิบสี่คนจ้า
ฝากเคาะใจให้ให้หน่อยแบบนี้นะคะทุกคน นี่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 เอ้าอย่า ฝากเคาะใจแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมโอ้ยจะเต้นให้แม่เคาะใจก่อน เอ๊ะเน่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 เออเคาะใจที่อยู่มุมขวานี่นะคะทุกคน นี่นี่นี่เคาะใจเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ
خب
بخوابه.
จะเป็นไปดูผู้ชายเหรอที่สุด
آره منو گاییده ای.
เรื่องผู้ชายต้องมาก่อนนะ คะ
برو یه فیلم
รู้ไหม
پلنگ بذار. <laughs>
<laughs>
اینجوری ماتش ببره بهتر.
เน็ตไม่ดีอีกแล้วเขาบอก
که اینجوری شد الان
ถ้าไม่ดีรอบนี้คงต้องขอ bye bye แล้วแหละ
ไม่ใช่แล้วอินเทอร์เน็ตเขาแล้วไม่ดี
ไม่ดีจริงๆก็ดูดิ
อินเทอร์เน็ตเขาไม่ดีไม่ใช่อินเทอร์เน็ตเรา
ถ้าไม่ดีภาพไม่ชัดคงต้องลอยไปถึงบางแสนก่อนคลื่นเยอะ ใช่ไหม จริงๆที่รัก อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเน็ตไอแชร์มาใส่เครื่องนี้ด้วยเพราะไอจะอ่านคอมเมนต์ you ต้องไอ้นี่ที่รัก you ต้องเอาเน็ต you แชร์มา เดี๋ยวไอจะออกจากที่แชร์ของไอก่อน
โทรศัพท์ผมก็เป็น
แป๊บหนึ่งนี่แป๊บหนึ่ง
شروع معکونی ها.
รู้ไหม
ไม่รู้ เราไอแชร์จากเน็ตยูดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้กำลังขับรถไปบางแสนค่ะอยู่บนทางด่วนค่ะ
ทางด่วนค่ะทางด่วน บนทางด่วน
อยู่ต้องเปิดไอ้นี่อ่ะที่รัก จัสติน อยู่ต้องเปิดไอ้ hotspot ก่อน personal hotspot
แมวแมว
ของยูเป็นอันไหนอะที่รัก
แมว
ยูเปิดซ้ำนี่เหรอ
อ่า
ก่อนมันอาจจะต้องให้ใส่รหัส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไม่สามารถเข้าร่วมเครือข่ายได้ เอ้า ทำไมอ่ะ เอ้า เปิด เปิดเสียงแมวให้ไทเกอร์ ไทเกอร์กลัว ไทเกอร์กลัว ที่รัก
آروم باش.
เครือข่าย you ไม่สามารถร่วมได้ไม่รู้เป็นอะไร
อะไร
ของ you ล็อกไว้อะ you ตั้งค่าล็อกไว้อย่างเงี้ย มันขึ้นล็อกเลยไม่ให้ใครเข้าไง
ต้องกดหมายเลขรหัส
ก็ไม่ต้องกดรหัสอะไรเนี่ย ไอ้กดเข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้นะ
อืม
อยากเห็นน้องลิซ่า ลิซ่าไปข้างหลังแล้วค่ะ ลิซ่าไปอยู่ข้างหลังแล้ว เมื่อกี้เอาออกมาข้างหน้าแล้วก็กวนพี่ๆนะคะ จะตินกลัวเสียงแมวอ่ะทุกคน เงียบเลย <laughs> สง จ้าอยู่ข้างหลังแล้วน่ะทุกคน ไปไหนไปบางแสนลูก เอาให้น้องพูดด้วยหน่อย ให้น้องพูดด้วยหน่อย จริงๆป๊าป๊าเขาก็พยายามที่จะให้ไลฟ์สดนะคะ แต่ถ้าภาพมันไม่ชัด คนมันก็แบบมันก็ไม่ดูไงที่รัก เพราะว่าภาพมันแตกเสียงไม่ชัดอย่างเงี้ย ไปถึงที่ก็ค่อย หรือ
ไม่รู้อะ
หรืออาจจะทำคลิป
کفشای بزرگی.
ไม่เกี่ยวที่เราอยู่เราจากกันท่านจบสิ ได้แล้วจบ
چی بزن؟
ไม่ อันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตของไอ ไอบอกว่าพอไอดึงอ่ะภาพมันไม่ชัด
Yeah, okay.
แต่ไอจะลงไลฟ์แล้วที่รักคนลงหมดแล้ว เพราะว่าภาพมันไม่ชัดจริงๆอ่ะ อาจจะเป็นคลื่นสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ จริงๆของ ของป๊าป๊า สัญญาณเน็ตดีกว่าของนุ่นอีกนะ อ้าวเหรอ อ่ะไลฟ์ไลฟ์ไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปเดี๋ยวแม่อ่านตรงนี้ก็ได้แม่ไม่แชร์เน็ตก็ได้ เน็ตจะได้แบบ ฮะ แม่แม่แม่นอโตแม่นุ่นไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวบางแสนค่ะ <laughs> ไปอยู่วัดอะไร ไปเที่ยวบางแสน ไปดูผู้ชาย
ไม่รู้อะไรดูเอาสิ
<laughs>
เอาไหม
خندیدن از خانم کنه.
آره.
สวัสดี จัสตินพูดเก่งจัง พูดเก่งมากนะคะ ทุกคนอยู่บ้านนี่ยิ่งหนักกว่านี้อีก พูดภาษามนุษย์ต่างดาวให้เขาฟังซิเนี่ยเร็วๆพูดภาษามนุษย์ต่างดาวให้เขาฟังก่อน พูดพูดมาพูดมาอย่างเงี้ยเร็วลูก น่ารัก เออสาธุ อ่ะเร็วเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ
ชอบ
نه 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 نه.
เอ้ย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 
เออ
ก็มาดิก็ หูหู ก็มาดิ
อ้าวอยู่ๆก็แบตหมดนะจัสตินอ่ะ อยู่ๆจะแบบพูดมากแล้วบทแบตจะหมดก็นิ่งไปเลย
พูดมาก
พูดมากให้มันเหมือนอยู่ที่บ้านนะลูกเลย
یعنی خب نه بابا تیرا خلاص ثانیه که حتی اسم تیرا بله
ไอ้ ก็ ไม่ได้
چه من تلفن
ไอแชร์มาแล้วภาพไม่ชัดถ้าไอแชร์ไอดึงเน็ตจาก ตรงนี้ภาพไม่ชัด
یکی حالا نه نه نه
น้องน่ารักไทเกอร์ขอเสียงหน่อย เวลา ส่วนใหญ่แล้วถ้าไทเกอร์ขึ้นรถอ่ะจะเงียบแต่ถ้าพูดก็คือโวยวายทีนี้ก็จะไม่ได้แบบ เออเออ รักเธอมากๆสาวเออสาธุ
بابا
خمسه تیرا
สาธุ เอา
بی تربیت.
ไม่อาย เอฟ ซี เหรอมันตดอะไรเนี่ย
خمسه این
พูดเก่งมากฉลาดสุดๆ คุกี้คุกี้ร้องให้มันจบจบเพลงก่อนเร็วๆ คุกี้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 ให้มันจบจบเพลงปุ๊บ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 
میخوای یعنی نمی‌خواد بفروشم.
چیه؟
ปุ๊บอย่างเงี้ย
میخوای
چیه؟
میخوای
خیلی چیه؟
ไม่ต้องมาเอาเชื่อมกับของไอ
چی میشه؟
ซ์
خای خای نه.
نمی‌فهمم.
خای میخوای
می‌خوای می‌خوای آه.
อะไรไม่ขาย
نمی‌فروشن. آره
نمی‌فروشم فقط همین معنی می‌ده.
آره آره.
แต่วันนี้อากาศเหมือนครึ้มอ่ะ นี่มันครึ้มหรือว่าฝุ่น วู้ฮู
نه ولی فاندام.
้ ฝุ่นหรือหมอกหรือควัน หมอกหรือควันลูก
یعنی ماشین جدید
<laughs> จะตีไปทำบุญที่ไหนพูดสาธุทั้ง
سفر بیاره.
نه.
วันไปอยู่วัด
این دبلیو بی چیه؟
یا تا من کامنتไม่ได้นะ
ก็ไออ่านคอมเมนต์อยู่อยู่ไม่เห็นหรือไง
นะ
من
อยู่ไปตั้งอะไรไว้อะทำไมไม่ให้แชร์
پرای اینا حساسیت دارم.
เออ
Wi-Fi
پرای اینا حساسیت دارم.
เอา
نمی‌دونم یا پشه بود
อาชิซายจริง
پشه.
คุกกี้คุกกี้ เออ ร้องไปร้องไป ร้องไปร้องไป
สายภาษาنمی‌کنه
คุกกี้คุกกี้ปุดปุดปะลุดปุดปุด ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้พูดอ่ะ รู้ไหมไม่มันในเซ
اصلا ماشه چیه؟
ฉันมีแค่เพียงหัวใจ
چه؟
اصلا ماشه چیه؟
เออป๊า ป๊าต้องพูดเลย
برد برد
เอ
برد برد
อ
بود می‌شه سیمولیتور.
จับ
เอา
ทำไมอ่ะ
เฮ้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 
มีแค่เพียงหัวใจ ภาพยังชัดอยู่ไหมทุกคนภาพชัดอยู่ไหม
ชัดอยู่เขาฉันไม่ชัดคนเดียวเลยอยู่
ที่รักไม่ชัดคนเดียวเราอยู่ต้องฟังคนอื่นบ้างเออถ้า
ไม่ไม่เชื่อหรอก
ถ้ามันไม่ชัดไอจะได้ลงไว้
ไม่เชื่อหรอกโทรศัพท์ผมไม่ชัดได้อะไรอ่ะ
چیز چی داره؟ انبار چی داره؟
มาโกหกทำไม
เบน
بنز داره باید کرد. هم چیزم که بی ام و.
ป๊าป๊าแม่นุ่นพาลูกไปเที่ยวสนุกกันใหญ่
ใช่ค่ะพาแม่นนไปเที่ยวแล้ว
เออเออ
ตอนเช้าบอกว่าที่ราคาอยากไปเที่ยว ผมบอกว่าจุ๊บไปก่อนถ้าอยากไปเที่ยวก็จุ๊บผมไปก่อนเขาก็จุ๊บไอแล้วก็ไปแล้ว
มั่วตลอด
<laughs>
ไม่ต้องพูดนะอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน <laughs> เขาบอกจัสตินจะไปทำบุญเหรอสาธุ โอมเพียงก็มา โอมเพียง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนุ่นขอลงไลฟ์แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถ้าอาจจะทำ